สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเนตอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์ป สอง นะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารหนึ่งซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสี่ ของเด็กๆนั่นเอง เรื่องนี้ค่ะครูเนตจะสอนเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาว่าโจทย์เนี่ย ถามอะไรเราและโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง อ่ะ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ข้อแรกกันเลยนะคะ อ่านโจทย์ค่ะ แม่มีไก่ทอด สิบ ชิ้น ต้องการจัดใส่จาน จานละ ห้า ชิ้น แม่จะจัดได้กี่จาน ข้อนี้โจทย์ถามอะไรเรามาคะ ในข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเขาวิเคราะห์มาให้เราแล้วนะคะ แต่คุณเนจะให้เด็กๆฝึกดูในโจทย์เลยเนาะ ว่าตรงนี้โจทย์ถามอะไรเอ่ย ให้เรามาดูที่ท้ายประโยค จะมีสิ่งที่เป็น keyword ของสิ่งที่โจทย์ถามอยู่ก็คือเป็นคำว่ากี่ ถ้ามีคำว่ากี่เมื่อไหร่แสดงว่าประโยคนั้นนะคะ จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่าแม่จะจัดได้กี่จานใช่ไหมคะ ส่วนที่เหลือที่เราไม่ได้ขีดเส้นใต้สีแดงก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกเลย ก็คือแม่มีไก่ทอด สิบ ชิ้น ต้องการจัดใส่จานจานละ ห้า ชิ้น นะคะ ข้อนี้ดูได้ยังไงคะว่าเราจะใช้การบวกลบคูณหรือหารเข้ามาช่วย เด็กๆก็ดูที่รูปประโยคได้เลย ข้อนี้เป็นการแบ่งใส่จานจานละ ห้า ชิ้น แสดงว่าเป็นการแบ่งครั้งละเท่าๆกันใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ค่ะเป็นประโยคสัญลักษณ์การหาร ให้เด็กๆนำสิบมาหารห้าได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ว่า สิบหารห้าเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อนี้จะตอบได้ว่าเท่าไหร่คะ แม่จะจัดได้กี่จานเอ่ย ให้เด็กๆไปดูว่าห้าเนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับสิบใช่ไหมคะ เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่ห้าค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ เพราะนั้นข้อนี้ค่ะแสดงว่าสิบหารห้าเนี่ยมีค่าเท่ากับสอง ข้อนี้เราจึงได้คำตอบว่าแม่จะจัดได้สองจาน เด็กๆอย่าลืมตอบตอบเป็นเลขไทยนะคะ เอาละค่ะมาต่อกันในข้อที่สอง ข้อนี้โจทย์ให้เรามาว่าแม่มีส้ม สิบหก ผล จัดใส่ถุง สี่ถุง ถุงละเท่าๆกัน อ่า เป็นการแบ่งครั้งละเท่าๆกัน แสดงว่าเป็นเรื่องของการหารนะคะ แม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผล โจทย์ข้อนี้ถามอะไรเราคะ คุณเนทบอกแล้วให้ไปดูที่ท้ายประโยคได้เลยเนาะ และมีคำว่ากี่อยู่ด้วยแสดงว่าข้อนี้โจทย์ถาม แม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผล อ่า โจทย์เขา บอกเรามาแล้วเนาะว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไร แสดงว่าที่เหลือเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง ตรงกับในหนังสือเลยนะคะ ข้อนี้เราวิเคราะห์โจทย์กันมาแล้วว่าเป็นเรื่องของการหาร ให้เด็กๆนำสิบหกไปหารสี่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ออกมาคือ สิบหก หารสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง เวลาไปดูผลหารค่ะเด็กๆก็ ไปดูว่าสี่เนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับสิบหกได้ผลหารออกมานั่นแหละคือคำตอบของข้อนี้นะคะเราไปดูซิว่าสี่เนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับสิบหกคะ ค่อยๆท่องสูตรคูณแม่สี่นะลูก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้สี่คูณสี่ได้สิบหกผลหารของข้อนี้คือสี่ เราจึงได้คำตอบว่าแม่จะจัดส้มได้ถุงละสี่ผลนั่นเองตอบตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะมาต่อกันในข้อที่สามนะคะจะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบห้าของเด็กๆนะคะเอาล่ะเรามาเริ่มอ่านโจทย์ของข้อสามกันเลยนะคะ พ่อซื้อปลาสิบสองตัวแบ่งใช้ทำอาหารวันละสามตัวเป็นการแบ่งอีกแล้วแบ่งวันละสามตัวแสดงว่าเป็นการแบ่งวันละเท่าๆกันใช่ไหมลูกแสดงว่าข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหารนะคะสรุปแล้วเขาถามว่าพ่อเนี่ยแบ่งปลาใช้ทำอาหารได้กี่วันสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะมาดูท้ายประโยคได้เลยเนาะมีคำว่ากี่ออกมาเพราะฉะนั้นประโยคนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อแบ่งปลาใช้ทำอาหารได้กี่วัน นะคะที่เหลือก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกก็คือพ่อซื้อปลาสิบสองตัวแบ่งใช้ทำอาหารวันละสามตัวนะคะข้อนี้เวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เรารู้แล้วว่าเป็นเรื่องการหารเด็กๆก็นำสิบสองมาหารสามได้เลยเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ออกมาดังนี้ค่ะ จะได้ว่าสิบสองเนี่ยหารสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หาผลหารเหมือนเดิมค่ะไปดูว่าสามเนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับสิบสองใครท่องแล้วก็ท่องสูตรคูณได้เลยนะคะ ท่องสูตรคูณแม่สามพร้อมกันค่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสองเราได้ว่าสามเนี่ยคูณสี่เท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้นผลหารของข้อนี้ก็คือสี่นะคะข้อนี้เราจึงได้คำตอบว่าพ่อแบ่งปลาใช้ทำอาหารได้สี่วันนั่นเอง นะคะอย่าลืมตอบตอบเป็นเลขไทยให้คุณเน็ตด้วยนะ อ่ะส่วนในข้อที่สี่อะค่ะอ่านโจทย์พร้อมกันนะตะวันมีเงินสี่สิบแปดบาทต้องการซื้อขนมชิ้นละหกบาทตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเห็นคำว่ากี่ในประโยคใช่ไหมคะอ่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่โจทย์ถามที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างตะวันมีเงินสี่สิบแปดบาทต้องการซื้อขนมชิ้นละหกบาท ชิ้นละหกบาทแสดงว่าทุกชิ้นเนี่ยราคาเท่ากันราคาชิ้นละหกบาทนั่นเองนะคะเป็นการหารเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เราเขียนได้ว่าสี่สิบแปดหารหกเนี่ยจะเท่ากับสี่เหลี่ยม ตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เราก็ไปดูว่าหกเนี่ยคูณอะไรได้สี่สิบแปด ท่องสูตรคูณแม่หกพร้อมกันค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด อ่า เราได้ออกมาว่าหกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นผลหารของข้อนี้ก็คือเลขแปดนั่นเอง เราจะได้คำตอบว่าตะวันจะซื้อขนมได้ทั้งหมดแปดชิ้นนั่นเองนะคะ ต่อกันในข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าเขา ให้โจทย์เรามาว่ามีนานำเสื้อไปบริจาคสี่สิบตัวจัดใส่ถุงถุงละแปดตัวมีนาจัดเสื้อใส่ถุงได้ทั้งหมดกี่ตัวสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะข้อนี้ โจทย์เขาถามเราว่ามีนาจะจัดเสื้อใส่ถุงได้ทั้งหมดกี่ถุง ใช่ไหมคะอ่ามีคำว่ากี่ประโยคนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์บอกก็คือมีนานำเสื้อไปบริจาคสี่สิบตัว จัดใส่ถุงถุงละแปดตัวเด็กๆสังเกตนะคะจะมี คำว่าถุงถุงละแปดตัวแสดงว่าแบ่งเป็นถุงถุงละเท่าๆกันถุงละแปดตัวนั่นเองข้อนี้ก็เป็นประโยคสัญลักษณ์การหารเหมือนเดิมนะคะให้เด็กๆนำสี่สิบมาหารแปดได้เลยจะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นไปท่องสูตรคูณแม่แปดค่ะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ เราได้ออกมาว่าแปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือห้านั่นเอง มาต่อกันในข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกโจทย์บอกว่าพ่อต้องการแบ่งเชือกยี่สิบสี่เมตรเป็นสี่เส้นเส้นละเท่าๆกันอ่าเท่าๆกันอีกแล้วแบ่งเท่าๆกันแสดงว่าเป็นการหารนะคะ อ่าแล้วเขาก็ถามว่าพ่อเนี่ยจะได้เชือกยาวเส้นละกี่เมตร ประโยคสุดท้ายนะคะมีคำว่ากี่เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบหรือโจทย์ถามนั่นเอง ที่เหลือ คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือพ่อต้องการแบ่งเชือกยี่สิบสี่เมตรเป็นสี่เส้นเส้นละเท่าๆกันนั่นเอง อ่าเรารู้แล้วว่าข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การหารเพราะฉะนั้นเด็กๆนำยี่สิบสี่มาหารสี่ได้เลยนะคะเวลาหาคำตอบเด็กๆก็ไปท่องสูตรคูณแม่สี่ว่าสี่เนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับยี่สิบสี่ท่องพร้อมกันเลยค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่เราได้ว่าสี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหกนะคะเราจะได้คำตอบว่าพ่อเนี่ยจะได้เชือกยาวเส้นละหกเมตรนั่นเองเวลาตอบตอบทุกครั้งนะคะอย่าลืมตอบตอบเป็นเลขไทยด้วยนะ จะได้เป็นการฝึกเขียนไปในตัว ต่อกันในหน้าที่ยี่สิบหกค่ะในข้อเจ็ดนี้เขาให้โจทย์เรามาว่าแม่ค้ามีส้มโอสี่สิบเก้าผลจัดเรียงส้มโอเป็นแถวแถวละเจ็ดผล แม่ค้าจัดส้มโอได้กี่แถว อ่า โจทย์ถามอะไรเรามาคะข้อนี้เด็กๆเห็นคำว่ากี่แล้วเนาะแสดงว่าประโยคนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ค้าเนี่ยจะจัดเรียงส้มโอได้กี่แถว ที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ค้ามีส้มโอสี่สิบเก้าผล จัดเรียงส้มโอเป็นแถวแถวละเจ็ดผล เหมือนเราแบ่งเป็นแถวอะค่ะแถวละเจ็ดผลแถวละเท่าๆกันเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การหารเด็กๆก็นำสี่สิบเก้ามาหารเจ็ดจะได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เวลาตอบตอบค่ะก็ไปหาผลหารค่ะเจ็ดคูณอะไรได้เท่ากับสี่สิบเก้าเด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดนะคะอ่ะท่องพร้อมกันเลยเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เราได้ว่าเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้ผลหารออกมาก็คือเจ็ดนะคะข้อนี้เราจึงได้คำตอบว่าแม่ค้าเนี่ยจัดเรียงส้มโอได้เจ็ดแถวนั่นเอง อ่ะต่อกันในข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดอ่านโจทย์พร้อมกันเลย ลุงมีโดนัทสิบห้าชิ้นต้องการแบ่งโดนัทให้หมอกฟ้าและฝนคนละเท่าๆกัน หมอกฟ้าและฝนจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้น อ่าข้อนี้มีตัวเลขตัวเดียวเอ๊ะเราจะนำมาหารกับอะไรดีนะเด็กๆเห็นไหมคะว่ามีคนชื่อหมอกฟ้าและฝนอยู่แสดงว่ามีเด็กกี่คนคะ มีเด็กอยู่สามคนใช่ไหมคะ เขาแบ่งให้เด็กสามคนคนละเท่าๆกันแสดงว่าข้อนี้เป็นเรื่องการหารอีกแล้วนะคะข้อนี้โจทย์เขาถามอะไรคะโจทย์เขาต้องการทราบอะไรเอ่ยเขาต้องการทราบว่าหมอกฟ้าและฝนเนี่ยจะได้โดนัทคนละกี่ชิ้นใช่ไหมคะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะคะอ่าโจทย์เขาก็บอกเรามาว่าลุงเนี่ยมีโดนัทสิบห้าชิ้นนะเขาเนี่ยต้องการแบ่งโดนัทให้กับหมอกฟ้าและฝนต้องการแบ่งให้เด็กสามคนใช่ไหมคะคนละเท่าๆกันอ่าเพราะฉะนั้นเวลาหารเด็กๆก็นำสิบห้ามาหารกับจำนวนเด็กก็คือสามคนได้เลยนะคะสิบห้าหารสามได้เท่ากับเท่าไหร่เด็กๆก็ไปท่องสูตรคูณแม่สามได้เลยสามคูณอะไรได้สิบห้า ท่องพร้อมกันเลยค่ะอ่ะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าอ่ะเราได้ว่าสามเนี่ยคูณห้าเท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือห้านั่นเองนะคะ อ่ะหมอกฟ้าและฝนเนี่ยจะได้โดนัทคนละห้าชิ้นนะคะมาต่อกันในข้อที่เก้าค่ะข้อที่เก้าเนี่ยคล้ายๆกับข้อที่แปดเลย นะคะอ่ะอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนในงานปีใหม่ พี่เป่าลูกโป่งสีฟ้าสีชมพูสีเขียวและสีเหลือง ได้สีละเท่าๆกันถ้าพี่เป่าลูกโป่งได้ทั้งหมดสิบสองลูกพี่เป่าลูกโป่งได้สีละกี่ลูกอ่ะเรารู้แล้วเนาะว่าพี่เนี่ยเป่าได้สีละเท่าๆกัน นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของการหารนะคะข้อนี้โจทย์เขาถามอะไรเราคะโจทย์เขาต้องการทราบว่าพี่เนี่ยเป่าลูกโป่งได้สีละกี่ลูกใช่ไหมคะ อ่ะที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์ให้เรามา ก็คือพี่เนี่ยเป่าลูกโป่งสีฟ้าชมพูเขียวและเหลืองได้สีละเท่าๆกัน ถ้าพี่เป่าลูกโป่งทั้งหมด สิบสอง ลูกใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อนี้เราสามารถนำ สิบสอง มาหารกับอะไรได้คะ เป่าลูกโป่งได้กี่สีแล้วลูก มีสีฟ้า สีชมพู สีเขียวและสีเหลือง แสดงว่าเป่าได้ทั้งหมดสี่สี เราก็นำ สิบสอง ลูกทั้งหมดเนี่ยมาหารจำนวนสีก็คือสี่ นะคะ เราก็มาดูซิว่า สิบสอง หารสี่เนี่ย ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ท่องสูตรคูณแม่สี่พร้อมกันค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ข้อนี้เราได้ว่า สี่ คูณ สาม เท่ากับ สิบสอง เพราะฉะนั้นพี่เป่าลูกโป่งได้สีละ สาม ลูกนั่นเอง ต่อกันในข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบ โจทย์เขาให้เรามาว่าแม่เนี่ยซื้อผ้า สามสิบ เมตร นำไปตัดเป็นผ้าม่านผืนละ ห้า เมตร แสดงว่าแบ่งเป็นผืนผืนละ ห้า เมตรใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการหารนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเขาถามเราว่าแม่เนี่ยจะได้ผ้าม่านทั้งหมดกี่ผืน อ่ะ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามเรามาก็คือแม่จะได้ผ้าม่านทั้งหมดกี่ผืน เขาให้อะไรเรามาคะ ข้อนี้เขาให้เรามาว่าแม่เนี่ยซื้อผ้า สามสิบ เมตร นำไปตัดเป็นผ้าม่านผืนละ ห้า เมตร ใช่ไหมคะ อ่ะ เรารู้แล้วว่าข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การหาร เด็กๆก็นำ สามสิบ มาหาร ห้า ได้เลย ผลหารได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเอง เด็กๆก็ไปดูสิคะว่า ห้า เนี่ยคูณอะไรได้เท่ากับ สามสิบ ค่อยๆท่องสูตรคูณแม่ห้าไปค่ะ ท่องพร้อมกันนะลูก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ เราจะได้ว่า ห้า เนี่ยคูณหก มีค่าเท่ากับ สามสิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้ หก ออกมา อ่ะ เราจะได้ว่าแม่เนี่ยได้ผ้าม่านทั้งหมด หก ผืน อ่า วันนี้ง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวิเคราะห์โจทย์ แล้วให้เด็กๆเนี่ยใช้สีไม้นะคะ สีเขียวสีแดงขีดเส้นตามครูเน็ตได้เลย เด็กๆจะได้วิเคราะห์โจทย์ได้เนาะว่าตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม ตรงไหนคือสิ่งที่โจทย์บอก นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสอบเก็บคะแนนนะคะ ครูเน็ตจะมีให้เด็กๆวิเคราะห์โจทย์ด้วยนะ อ่า ถ้าเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ได้เนี่ย เด็กๆก็จะได้คะแนนเต็มไปเลย แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูเนตให้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีคาบคณิตศาสตร์คาบต่อไป แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย